สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเปิ้ลนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องปัญหาอย่างง่ายนั่นเองค่ะ การแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เกมด้วยกันค่ะ คือ 1. เกมเขาวงกต 2. เกมหาจุดแตกต่างของภาพ และ 3. การจัดกระเป๋านักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเกมแต่ละเกมนะคะ ก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ เกมที่1นะคะ เกมเขาวงกต จะเป็นการนำวิธีการแก้ปัญหา โดยการลองผิดลองถูกนะคะ มาใช้เพื่อแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเกมเขาวงกตพาเจ้ากระต่ายน้อย เดินทางไปหาแครอทนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เส้นทางด้วยกันค่ะ นักเรียนนะคะ ลองนำวิธีการแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหา โดยเริ่มจากการเดินไปที่เส้นทางที่ 1 กันเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า เส้นทางที่ 1 นะคะ เจ้ากระต่ายน้อยนะคะ เดินทางไปหาเห็ด แต่ว่าเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ต้องการเดินทางไปหาแครอท ดังนั้นนะคะ เส้นทางที่ 1 นะคะ จึงเป็นเส้นทางที่ผิดค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราลองไปที่เส้นทางที่ 2 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ในเส้นทางที่ 2 นะคะ เจ้ากระต่ายน้อยเดินทางไปหาแครอทตามที่ต้องการ ดังนั้นนะคะ เส้นทางที่ 2 จึงเป็นเส้นทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เกมที่ 2 นะคะ จะเป็นเกมหาจุดแตกต่างของภาพ โดยเราจะมีรูปภาพอยู่ 2 รูปภาพนะคะ ให้นำมาเทียบและหาจุดแตกต่างของภาพนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่งแต่ละภาพออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะได้ภาพทั้งหมด 4 ส่วนที่เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมองไปที่ภาพด้านซ้าย ช่องบนซ้าย และภาพด้านขวาช่องบนซ้าย และหาจุดแตกต่างของภาพ เมื่อนักเรียนนะคะ เห็นจุดแตกต่างของภาพแล้วนะคะ ให้นักเรียนวงกลมไปที่จุดแตกต่างของภาพนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นจุดแตกต่างของภาพหรือยังคะ ในจุดที่1นะคะ จะอยู่บริเวณปากของแม่ไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะ พิจารณาที่ภาพด้านซ้ายช่องบนขวา กับภาพด้านขวาช่องบนขวานะคะ ให้หาความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นกันหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ จุดที่2นะคะ จะอยู่บริเวณพุ่มไม้นะคะ เห็นไหมคะว่าหญ้านะคะ จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นอีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ จุดที่3นะคะ จะอยู่บริเวณปีกของแม่ไก่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าสีของปีกแม่ไก่นะคะ จะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาไปที่ภาพด้านซ้ายช่องล่างซ้าย กับภาพด้านขวาช่องล่างซ้ายนะคะ นักเรียนเห็นข้อแตกต่างหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ จุดที่4นะคะคือ บริเวณหางของแม่ไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาไปที่ภาพด้านซ้ายช่องล่างขวา กับภาพด้านขวาช่องล่างขวานะคะ นักเรียนเห็นข้อแตกต่างหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่า ปีกของลูกเจี๊ยบทางด้านขวานะคะ จะหายไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดกระเป๋านักเรียน การจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ จะเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการทำงานที่มีลำดับของคำสั่ง หรือวิธีการที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ครูก็จะมีคำถามท้าทายการคิดนะคะ นักเรียนลองคิดตามครูนะคะว่า หากนักเรียนนะคะ ไม่จัดกระเป๋าก่อนไปโรงเรียน นักเรียนจะพบกับปัญหาอะไรบ้าง นักเรียนลองนำคำถามที่ครูถามนะคะ กลับไปลองคิดดูนะคะ ลำดับการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนเปิดตารางสอนในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่านักเรียนมีเรียนวิชาไหนบ้าง ขั้นตอนที่2นะคะ ให้เลือกหนังสือและสมุดของวิชาที่ต้องเรียน ตัวอย่างเช่น นักเรียนเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับครูใช่ไหมคะ ก็ให้นำสมุดและหนังสือในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ มาเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือและสมุดนะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋า ขั้นตอนที่4นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกอุปกรณ์การเรียนที่เราจะนำไปใช้ในการเรียนหนังสือ เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และดินสอสีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ ให้นักเรียนนำอุปกรณ์การเรียนที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋า และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้ปิดกระเป๋านักเรียนให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนไปที่ใบงานที่ 2.3 นะคะ จะเป็นเกมเขาวงกตให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นพาพี่มนุษย์อวกาศนะคะ กลับไปหายานอวกาศให้สำเร็จ เมื่อนักเรียนนะคะ เล่นเกมเขาวงกตเสร็จแล้วนะคะ ให้นำใบงานนะคะมาส่งครูนะคะ ในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น ให้นักเรียนนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ